ในนามของพระวิปัสสนาจารย์ ท่านอาจารย์พระครู ชัยพลโสภโน ขออนุโมทนา พระสงฆ์ผู้เข้าปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นพระนวกะจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ขออนุโมทนา ท่านประธาน พลตำรวจโทนรวัฒน์เจริญราชภาค ประธานโครงการ ที่ท่านได้ เมตตามา ในงานทั้งภาคเปิดแล้วก็ภาคปิด ด้วยความเอาใจใส่ ติดตามผล อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เป็นเวลา นานมาแล้ว พร้อมกันนั้นก็ขออนุโมทนา ต่อ คณะผู้ประสานงาน อาจารย์ศิระทรัพย์อนันต์ เจ้าหน้าที่ของยุวพุทธิกสมาคม ฝ่ายบริการทุกๆท่าน พร้อมกันนั้นก็ขออนุโมทนา ท่านคณะเจ้าภาพทั้งหลายคุณ ชัยณรงค์คุณจิราพร ธนสถิตกุลพร้อมทั้งครอบครัวคุณสวัสดิ์คุณเมตตา ปัญญาธิยกุล เป็นต้น ขออนุโมทนา ต่อบรรดาโยคาวจรผู้มีจิตเป็นมหากุศล ที่มาเข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานทุกๆท่าน สำหรับโอวาทในวันนี้ก็ จะเป็นการอนุโมทนา กับโยคีผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน ที่ท่านได้ เสียสละ คำว่าเสียสละ ในที่นี้หมายความว่า เป็นการเสียสละเพื่อ ประโยชน์สูงสุด ได้แก่การบรรลุมรรคผลนิพพาน ท่านได้เสียสละหลายอย่างในชีวิต เช่นเสียสละทรัพย์ เพื่อรักษาชีวิต เสียสละอวัยวะบางส่วน เพื่อรักษาส่วนใหญ่เอาไว้ เช่นบางทีเราก็ ต้องถอนฟัน เพื่อรักษาฟันส่วนใหญ่เอาไว้ ท่านทั้งหลายมาเที่ยวนี้ก็ เสียสละทั้งทรัพย์ เสียสละ ทั้ง ชีวิต โดยไม่คำนึงถึงโรคภัยไข้เจ็บ ที่กำลังระบาดอยู่ มุ่ง นำอัตภาพร่างกายเป็นที่รัก ได้มาปฏิบัติกรรมฐาน โดยไม่คำนึงถึงพยันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้น นี่ก็เรียกเสียสละ ชีวิตเพื่อ ประโยชน์สูงสุดก็คือ บรรลุมรรคผลนิพพาน ท่านผู้เป็นประธานก็เสียสละเช่นเดียวกับเราท่านทั้งหลาย นะต้อง ละเลยกฎบางอย่างเช่น แทนที่ท่านจะ work from home แต่ท่านก็ต้องมา ทำงาน ตามหน้าที่ของประธานร่วมกับ ท่านโยคาวจรผู้เข้าปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ก็ด้วยความที่ว่าเสียสละ และเราท่านทั้งหลาย มาอยู่ที่นี่ก็ เสียสละ เสียสละอารมณ์ที่เป็นบัญญัติของตัวเอง ให้เหลือแต่เพียงรูปกับนาม เสียสละปริโภททั้งหลาย มีความ ห่วง บ้านช่องห้องหอกังวล เรื่องหน้าที่การงานเป็นต้น มาปฏิบัติธรรม เพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นประการสำคัญ ท่านทั้งหลาย ที่มาทั้งหมด เมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้ท่านประธานก็มาปรารภว่า ให้ท่านอาจารย์เลือก ผู้ที่จะมา แสดงความเห็น อาตมาก็เจริญพรท่านประธานว่าอาตมาตั้งแต่มาสอน โยพุทธเนี่ยไม่เคยเลือกใครเลย เลือกโยมกโยมขอ มาเพื่อแสดงความเห็นไม่เคยมีนะ เพราะฉะนั้นก็เลือกไม่ถูก ถ้าท่านประธานอยากจะเลือกจริงๆก็ให้ท่านอาจารย์ พระครูชัยพลเป็นคนเลือกนะ ก็ด้วยความที่ว่า ท่านทั้งหลายที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ อาตมาก็สอน เต็มกำลังความสามารถ โดยที่ว่า ไม่มีอะไรปกปิดนะ คือสอน ท่านทั้งหลาย มีสภาวะ อันใดที่พอจะแนะนำ เกี่ยวกับการปฏิบัติกรรมฐานได้ก็ แนะนำตลอดนะ แนะนำทุกอย่างทุกประการ ให้ท่านทั้งหลาย จดจำเอาไว้ ไม่ใช่เฉพาะในห้องปฏิบัติธรรมนี้เท่านั้น จดจำไว้ไปปฏิบัติ ที่บ้านด้วย แต่ธรรมะนี่เป็นของลืมง่าย เป็นของลืมง่าย ธรรมะเนี่ย นะ และการที่ เราจะจดบันทึก ไว้ในสมุดเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่า ญาติโยมทั้งหลายแต่ละท่านก็ ในที่บ้านของตัวเองเนี่ย มี สมุดมีหนังสือเยอะแยะ ไอ้ที่จดไว้ไม่รู้ไปไว้ไหน หาไม่เจอก็มี ที่หาเจอก็โชคดีไป พระใหม่ก็จดเยอะ ไม่รู้ว่าที่จดไปเนี่ย ถ้ากลับวัดจะลืมเปล่าไม่รู้ ลืมว่าไปวางไว้ที่ไหน แต่สมัยนี้ก็มี เครื่อง บันทึก ก็ยังไม่รู้ว่า ไอ้ที่บันทึกไปเนี่ยมันจะมี อุปสรรคอันใดมีเจ้ากรรมนายเวรใน iPad iPhone มาทำลายข้อมูลเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่ามันก็เป็นไปได้ นะ เพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วก็ สิ่งที่เป็นธรรมชาติที่สุดก็คือ พูดให้กันฟังบ่อยๆนะ สอนโยคีบ่อยๆสอบอารมณ์กรรมฐานบ่อยๆ ท่าน ที่มาสอบอารมณ์ก็ปวด ก็ต้องพูดบ่อยๆปวดหนอปวดหนอโยมคนแรกก็ปวด โยมคนที่สองก็ปวด โยมคนที่สามก็ปวดนะ ก็เลยต้องพูดบ่อยๆบางท่านก็มาถามว่าอาจารย์ มีหลักสูตรที่เร่งรัดมากกว่านี้ไหมที่จะไม่ปวดเลยมีไหม อาตมาก็ พิจารณาดูมัน นึก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็บอกตรงๆว่าโอ้เนี่ย ถ้าจะไม่มีแล้ว นะ ถ้าไม่อยากปวดก็ ง่ายที่สุดก็ ไม่ต้องมาปฏิบัติกรรมฐานน่าจะดีกว่า นะเพราะว่าถ้าขืนมานั่งกรรมฐานยังไงก็ปวดนะ แต่ว่า นั่นแหละญาติโยมทั้งหลายปวดโยคีผู้เข้าปฏิบัติธรรมปวดก็ต้องแนะนำกรรมฐานไปปวดหนอปวดหนอ บางทีคนเราเนี่ย ก็เป็นนึกถึงแต่ปวดขาเพราะว่าพูดบ่อยๆที่ปวดขาก็เพราะมีขา ปวดหลังก็มีหลัง เรามักจะพูดกันแต่เรื่องพวกนี้ บางทีคนเราปวดใจ ปวดใจเนี่ย มันก็ปวดได้นะเพราะว่าเรามีใจ เมื่อปวดใจเจ็บใจมันก็ทำนองเดียวกันเจ็บใจหนอเจ็บใจหนอต้องกำหนดนะ จนกระทั่งว่า ความรู้สึกเจ็บใจเนี่ยมันหายไป ในข้อนี้เราก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ ในเรื่องเจ็บใจปวดใจเนี่ยก็อย่าลืมกำหนดนะ ถ้ามันเกิดขึ้นมาก็อย่าลืมกำหนด เมื่อกี้ก็นั่งฟัง ญาติโยมทั้งหลายก็ปวดทั้งนั้นเลย ที่นั่งฟังอยู่แต่ยังไม่มีใครพูดถึงว่า นั่งกรรมฐานอยู่แล้วเจ็บใจ ได้กำหนด เจ็บใจหนอไม่มี ส่วนใหญ่จะพูดแต่เรื่องเจ็บขาเจ็บอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็เติมเข้าไปซะวันนี้เป็นโอวาทว่า ถ้าเราเจ็บใจก็อย่าลืมกำหนดเจ็บใจหนอเจ็บใจหนอ กำหนดจนมันหายไปนะก็อย่าลืมด้วย นะ เพราะฉะนั้นก็
อะไรนะ เมื่อกี้เขาไม่นั่งอยู่นะ
เลือกไม่ถูกแล้วก็ไม่เคยเลือก
เขาอะไร
แต่ว่าท่านทั้งหลายก็
รองศาสตราจารย์
เอาเถอะ
อ๋อไม่ใช่อัญเชิญ
ถ้าหากว่าท่านประธานหรือวิทยากรเลือกให้พูดก็พูดไป
ขอเข้ามา
นะ
แล้ว
พูดไป
ผู้ชายใครอ่ะ
นะตามสภาวะของความเป็นจริง
ยังไม่มีใคร สัญญา
การพูด
เขาถวาย
ก็ดี ก็เป็นการส่งเสริม กำลังใจในการปฏิบัติกรรมฐานต่อกันและกันได้นะ
สัญญาผู้หญิงผู้ชาย
แล้วก็ที่สำคัญ ในการสอบอารมณ์ก็ต้องพูดบ่อยๆจะได้จำได้
คุณสัญญาน่าจะแบบ ผู้ชาย
แล้วใจของเราเนี่ยมันมีสมรรถนะดีมากเนาะ
ผู้ชายเป็นว่าเป็น
เราเรียนธรรมะ เราเรียนแบบสมัยพุทธเจ้าเนาะ
ไม่สัญญาอยู่
เรียนเหมือนกับสมัยที่ ท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ฟังธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ที่สารนาถ ฝ่ายสีปตนะบริกทายวัน
ก็คุณเป๊กถวายปัจจัย
พุทธเจ้าท่านก็ไม่มีอุปกรณ์การสอนใดๆก็มีแต่พระสุรเสียง
ที่เวลาถวายไทยธรรม
แล้วนักเรียนของพระองค์ก็ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ไม่มี iPhone ไม่มี iPad ไม่มีปากกาไม่มีสมุดดินสอไม่มียางลบ นั่งฟังพุทธเจ้าอย่างเดียว สามารถที่จะบรรลุธรรมได้
แล้ว อาจารย์
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติกรรมฐานของเราในชั้นนี้ก็จึงเน้น ให้ท่านทั้งหลายเนี่ยเรียนธรรมะด้วยใจ น่าจะตรง เป็นไปตาม
พูด ต้องเขา
การเรียน
ครั้ง
ในสมัย พุทธเจ้ามากที่สุด สมัยนี้ จะว่าเจริญก็เจริญ สามารถที่จะเรียนกรรมฐานในห้องซูมได้ แต่ก็นั่นแหละ
เป็นชุดกระดาษ
มองดูแล้ว มันก็ยังไม่เป็นธรรมชาติ ไม่เหมือนกับสมัยพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น การเรียนกรรมฐานในห้องซูม ซึ่งมันก็อาจจะด้วยว่า ความจำเป็น ก็น่าเป็นห่วงอยู่ว่า จะมีคนบรรลุธรรมรู้แจ้งแทงตลอดธรรมะของพระพุทธเจ้ากี่มากน้อย เมื่อเทียบกับ การเรียนแบบโบราณ อย่างที่เรากำลังเรียนอยู่นี้ ก็ขออนุโมทนาทุกๆท่านที่ได้ เสียสละเนาะ เสียสละ วันนี้ก็อย่าลืมกลับไปก็ เสียสละ บุญกุศลเสียสละ เมตตา แผ่บุญกุศลแผ่เมตตาให้แก่บุคคลที่เรารัก มีบิดามารดาเป็นต้นนะ คนที่เรา ไม่รักก็แผ่ให้ด้วยคนที่เรา โกรธเกลียดกันก็ถ้ามีโอกาสก็แผ่ให้ด้วยก็ดีนะ ชีวิตของเราก็จะปลอดภัยพยายามเป็นคน มีศัตรูให้น้อยไม่มีเลยยิ่งดีใหญ่ เราก็จะได้ ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขเพราะฉะนั้น โอวาทวันนี้ก็มีเท่านี้ ก็ขออนุโมทนา ทุกภาคส่วนอนุโมทนาท่านประธาน พลตำรวจโทนรวัฒน์เจริญรัชตภาค หรือว่าท่านนายพล เป๊ะนะ ซึ่งท่านก็มาแต่เช้า แล้วก็มีอาจารย์ศิระอาจารย์ทรัพย์อนันต์ คณะ บริหารของยุวพุทธิกสมาคม และวันนี้ ต้องขอโทษท่านประธานด้วยเพราะเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ คือท่าน กำลังจัดหลักสูตรใหญ่ ของคุณหญิงศศิมา ศรีวิกร ที่จะไปปฏิบัติธรรมที่เขาใหญ่วันนี้ทีมงานของคุณหญิงก็มาด้วย เพื่อมาสังเกตการ ก็ขออนุโมทนาด้วย ก็ขออนุโมทนา ทุกๆท่านอีกทั้งพระสงฆ์และก็ โยคีญาติโยมผู้เข้าปฏิบัติธรรม อาตมาก็มี ท่านพระครูชัยพลร่วมด้วยช่วยกันก็ทำให้การสอบอารมณ์นี้ก็ดำเนินไปได้ด้วยดี นะ ก็ขออนุโมทนามีญาติโยมบางท่านว่า จะปฏิบัติธรรมที่บ้านก็ ขอสอบอารมณ์กับอาจารย์ได้ไม่ได้ก็ขอปวารณาไว้ พบอาตมาที่ไหนเรือข้ามฟากเอ่ย ทีก็บนรถเมล์เอ่ยทีก็เรือด่วนเอามีจริงๆนะคุณโยม ก็สามารถสอบอารมณ์ได้ นะถามนะ บางทีข้ามไปศรีราช พบกับโยมบ้างก็สอบอารมณ์กัน บนเรือข้ามฟากก็มี เพราะฉะนั้นขอภาวนาไว้พบกันที่ไหนก็สอบอารมณ์ได้ตลอดคุณโยม ขออนุโมทนา ขออนุโมทนา
สาธุสา